เดี๋ยวเขา ห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกะอีกชั้นหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Krabi Betta Farm นะครับ วันนี้ผมจะมา แกะกล่องปลากัดนะครับ วันนี้ผมได้ซื้อปลากัดใหม่มาหนึ่งคู่นะครับ เป็น เป็นปลากัด เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะไม่บอกก่อนนะครับ นี่นะครับ ปลากัด เดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ สองตัวนะครับ หนึ่งคู่ ผู้เมีย เดี๋ยวเขา ห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกะอีกชั้นหนึ่ง รอดนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ เป็นปลากัดนีโม่นะครับ นี่นะครับ นีโม่ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวผู้นะครับ นี่ตัวนึง ตัวผู้ก็รอดเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นนีโม่ลายไฟนะครับ นี่นะครับ นีโม่ลายไฟ สวยมากครับ ตัวผู้ที่ผมจะซื้อเพราะว่าผมชอบตัวผู้นะครับ มันเป็น นีโม่ลายไฟนะครับ ดูที่หางมันนะครับ สวยมาก ดูในถุงมันไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ใส่โหลให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาไป แช่ไว้ในน้ำก่อนนะครับ แช่ไว้ในโหลก่อนนะครับ ให้เขาปรับสภาพน้ำนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับ นี่ผมก็ได้เอามาแช่ไว้ในโหลแล้วนะครับ แช่ไว้ในน้ำนะครับ ตัวเมียเป็นนีโม่เลยนะครับ นีโม่ มันก็นีโม่ทั้งสองนะครับ แต่ว่าตัวผู้ ผมชอบมากนะครับ ก็เลย ซื้อมานะครับ แต่ว่าที่บ้านผมยังไม่มีปลากัดนีโม่ด้วยนะครับ ที่บ้านผมส่วนมากจะเป็นพวกกาแล็กซี่ซะมากกว่านะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ลองเพาะปลากัดนีโม่บ้างนะครับ ตัวผู้ผมชอบมาก มันเป็นเหมือนลายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้ ในโหลอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำนะครับ แล้วก็จะมาแกะให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง ครับ นี่นะครับ นี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับ สิบห้า นาทีผมได้ แกะปลาออกแล้วก็ใส่ไปในโหลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ นี่ตัวเมียนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนชอบกันหรือเปล่านะครับ สายนี้นะครับ เป็นนีโม่ลายไฟนะครับ ผมเห็นตัวผู้แล้วผมชอบเลยนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ จริงๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ อันนี้ผมไปประมูลมานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ แต่ว่าผมจะไม่บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ หนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการผสมคู่นี้นะครับ ตอนนี้ ต้องรีบผสมนะครับ เพราะว่า ตัวผู้เหมือนจะมีอายุแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะผสมได้อีก หรือเปล่านะครับ ต้องลองดู เหมือนจะมีอายุแล้วนะครับ ตัวผู้ ตัวเมีย ก็โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาแกะกล่องปลากัดคู่ใหม่นะครับ ของบ้านผมนะครับ เป็นปลากัดนีโม่ลายไฟนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ